สวัสดีค่ะนกเรียนทุคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะในชั่วโมงนี้นะคะก็มาพบกับครูกระแตนะคะในรายวิชาพละศึกษานะคะครูกระแตไม่ได้มาสอนเตะบอลน,นะคะนักเรียนวันนี้นะคะครูกระแตก็จะมาสอนการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนะคะว่าหลักการการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวครูกระต่ายนะคะ,ะ,คะจะมีคลิปวิดีโอนะคะเป็นหลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะให้นักเรียนได้ดูกันนะคะและให้นักเรียนได้ฝึกนะคะได้ฝึกเคลื่อนไหวร่างกายแบบง่ายๆที่เราใช้ในชีวิตประจาําวันนี่แหละคะ่ะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะการดําเนินชีวิตในแต่ละวันของคนเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลาการเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะการเคลื่อนไหวระดับเบื้องต้นซึ่งควรมีความถูกต้อง เพื่อจะเป็นพื้นฐานสําคัญที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครับทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้นหมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานของมนุษย์โดยที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆจ,จะต้องทํางานประสานกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับพื้นฐานการเคลื่อนไหวแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้แก่แขนขาและแกนกลางลำตัวเป็นท่าทางต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่นเดินกระโดดวิ่งนั่งเก้าอ,อี้ยกของและ 2. การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเช่นปากนิ้วเท้าข้อมือนิ้วมือใช้ในการหยิบจับแรงสีฟันจับช้อนอาหารโบกมือเ่ารูกโป่งเป็นต้นครับการเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะที่ต้องใช้ในชีวิตประจําวันดังนั้นการฝึกการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานจึงเป็นสิ่งจําเป็นโดยเฉพาะการฝึกฝนในวัยเด็กอันเป็นช่วงเวลาที่สําคัญสาหรับการวางพื้นฐานที่ถูกต้องซึ่งจะนําไปสู่การพัฒนาด้านร่างกายและสมองที่ดีต่อไป งงสำหรับทักษะการเคลื่อนไหวที่ควรฝึกปฏิบัติให้ชำนาญประกอบด้วยการเดินการวิ่งการก้มตัวและการเคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีน้ําหนักด้วยการดึงหรือการดันนอกจากนี้ควรมีทักษะในการจัดท่าทางให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นท่ายืนท่านั่งท่ายกและแบกสิ่งของที่มีน้ำหนักเป็นต้นทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น สามารถพัฒนาด้วยลักษณะการเคลื่อนไหวได้3รูปแบบคือ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะนิ่งหรือแบบอยู่กับที่เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้ย้ายตำแหน่งเช่นการเหวี่ยงและการโยกการงอและการเหยียดการบิดและการหมุนการทรงตัวครับ 2. การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เป็นการเคลื่อนย้ายร่างกายจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งได้แก่การเดินการวิ่งการกระโดดการกระโดดขย่งการสไลด์ การควบม้าเป็นต้น 3. การเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์หรือวัตถุคือการใช้ร่างกายควบคุมวัตถุในขณะเคลื่อนไหวเช่นการคว้างการจับการเตะการตีด้วยวัตถุหรืออุปกรณ์เป็นการทํางานประสานการของระบบประสาทและกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆซึ่งสามารถนําไปสู่ทักษะของการเล่นกีฬาได้ครับ การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กจะต้องมีความเหมาะสมกับอายุโดยอายุระหว่าง4-9ปีควรฝึกทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานทั้งการเคลื่อนไหวในขณะหยุดนิ่งการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์ให้สามารถทำได้อย่างถูกต้อง จากนั้นเมื่ออายุ10 1ถึง13ปีจึงค่อยส่งเสริมทักษะที่ถนัดเพื่อไปเสริมสร้างการออกกำลังกายและอาจนำไปสู่การเล่นกีฬาในอนาคตได้อย่างไรก็ตามการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กควรอยู่บนพื้นฐานของความสนุกสนานไม่น่าเบื่อและมีรูปแบบที่ง่ายไม่ซับซ้อนซึ่งจะทําให้เด็กเคลื่อนไหวได้ดีในชีวิตประจําวันส่งผลถึงสุขภาพกายใจและสมรรถภาพทางกายที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็ได้รู้หลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะที่ถูกต้องนะคะแล้วก็สามารถนําไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจําวันให้เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะคะเช่นอะไรบ้างคะเช่นการนั่งการเดินการยืนนะคะเราก็ต้องทําให้ถูกวิธีเนาะจะได้ปลอดภัยแก่ตัวเรานะคะ,ะนักเรียนคะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายเนาะครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีคะ่ะ